สวัสดีครับ เช้านี้เราก็จะมาทำวีปโฟมนะครับ โฟมล้างหน้าไฮยานะครับ ตัวใหม่นะครับ ลองมาทำวีปโฟมกันเลยดีกว่านะครับ บีบวีปโฟมลงไปนะครับ พอประมาณนะครับ แล้วก็เราก็มีนะครับตัวนี้ครับตัวทำวีปโฟมนะครับ จากกิฟฟารีนนะครับ อ่าเราก็ปั๊มนะครับ เห็นไหมครับ วีปโฟมของเรานะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับ โอ้นะครับ เราก็จะได้โฟมล้างหน้านะครับ ที่นุ่มนะครับ พร้อมที่จะ ทำความสะอาดใบหน้าแล้วนะครับ ว้าวนะครับวีปโฟมนะครับ ฟองนุ่มนะครับน่าสัมผัสมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากัน